ครับ 7-Eleven เปิดใหม่ ตรงข้ามมิมมอนเลยมิมมอน ตรงนี้ร้านยังมากนะ ร้านค้ายังมาก นี่อะไรทิโก้ มิมอส MTK เซเว่น นั่นอะไรก็ DIY นั่นอะไรกาแฟพันธุ์ไทย นั่นซักผ้า ไฟฟ้า โอ้ ไอ้ตัวนี้ก็อะไร PD Fresh ขายพวกอาหารสด นี่ก็มีอาหารสดขาย ตรงนี้เป็น <laughs> ยังมากข้ามไปก็เป็นเซเว่นอีกก้อนหนึ่งอีกทีหนึ่ง แล้วก็ มีอะไรเงี้ย เซเว่นแล้วก็มี ตรงนั้นก็เป็นฮกกีอะไรเงี้ย โอ้ยังมากเลยตรงนี้เป็นเหมือนจุดศูนย์รวมทางไอ้ ศาลเจ้า โนนสูงเป็นศาลเจ้าโนนสูงตรงนี้ ตรงนี้เป็นจุดศูนย์รวมของห้างสรรพสินค้าเลย ครับ ไป ฮอด เปิดตั้งแต่ประมาณ4 ธันวาคม68ครับนี่ทำพิธีเปิดครับ โอเคครับ
เอาแก้วหมดเลย
โปรโมชั่นมีไม่มีเลยวันนี้
ใช่เมื่อวานมันมี
มีเฉพาะเมื่อวาน
แต่ว่าเมื่อวันนี้ก็มีแต่มันของมันจะน้อยนิดนึง
โอเคครับอ๋อนี่เนี่ยโปรโมชั่น สวัสดีครับ มีอะไรบางส่วนนะครับมาดูเอาเองเลยเต็มเลย ครับ
บีบีเอานมแกลลอนใหญ่ให้หน่อย
ไปเยี่ยมชม ได้ยังบ้างได้อะไรบ้าง
ได้ยาลดกรดกับกิฟต์ค่ะ
โอเคครับไปเดินทาง
ค่ะพรุ่งนี้เดินทาง
กับข้าวกับน้ำครับประมาณนี้แหละครับ โอเคครับ เปิดใหม่ครับ ทั่วไปครับ นี่สลัดซีซ่ากี่บาทนะ
59
โอ้ของแท้เลยครับ
แพง
ก็ใช้ได้อยู่ สำหรับคนรักสายสุขภาพครับ ครับตอนนี้ก็ มาดูว่ามีอัปเดตอะไรที่มันแตกต่างจากที่อื่นบ้าง ส่วนมากก็คล้ายๆกันนะเนาะแต่ว่าอันนี้ก็มี ซีซ่าสลัด สลัดมีไข่เนื้อไก่โครงไก่เนาะ แล้วก็มีครีมโอเคน่าสนใจนะครับคนรักสุขภาพครับ สาขาใหม่เปิดประมาณ4 ตุลาคม68ครับวันนี้วันที่5ตุลาคม68มาเยี่ยมชมครับโชคดีเป็นตั้งใจครับ เซเว่น ของโนนสูงมีอย่างมาก <laughs> แต่ตอนบ่ายมาโอ้มีหลายจุดครับเฉพาะในสูงมีตั้ง3-4ที่ครับโชคดีเป็นตั้งใจครับ